ข้อควรรู้ก่อนต่อเติมมีอะไรบ้างไปดูกันครับ ตรวจสอบงานระบบของตัวบ้าน ก่อนลงเสาเข็มควรเว้นระยะออกมาให้ห่างจากงานระบบของตัวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นงานท่อน้ำประปาหรือท่อน้ำทิ้งนะครับ หากตอกเสาเข็มโดนบริเวณดังกล่าวเนี่ยอาจเกิดความเสียหายได้ครับ ในส่วนของงานไฟฟ้านะครับ ทางเรานะครับต้องสอบถามลูกค้านะครับว่าสายเมนของตัวบ้านเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งไหน เพื่อที่จะได้เดินมานะครับ ในส่วนของต่อเติมได้ถูกต้องครับ ในส่วนของโครงสร้างตัวบ้านนะครับ การตอกเสาเข็มเราจะเว้นระยะแนวเสาอยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะครับ เนื่องจากต้องเผื่อระยะให้เครื่องปั้นจันได้ทำงานได้ รวมถึง ลดผลกระทบที่อาจจะก่อเกิดกับโครงสร้างหลักของตัวบ้านครับ สำรวจพื้นที่รอบๆบ้านนะครับ ก่อนที่จะลงเข็มนะครับ เนื่องจากจะมีการตอกเข็มทำให้อาจเกิดผลกระทบบริเวณรอบๆตำแหน่งของการต่อเติมได้อย่างเคสดังกล่าว เพื่อนบ้านในส่วนของหลังบ้านได้มีการต่อเติมหลังบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำให้อาจเกิดผลกระทบ ต่อตัวโครงสร้างของเพื่อนบ้านได้นะครับ ดังนั้นนะครับเลยต้องให้คุณลูกค้าครับได้ทำการแจ้งเพื่อนบ้านก่อนการลงเข็ม และมีการถ่ายภาพบันทึกบริเวณส่วนที่ต่อเติมของเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในภายหลังครับ หากลูกค้าสนใจนะครับที่จะต่อเติมนะครับ สามารถดูข้อมูลด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ